ครับเพื่อนๆครับ วันนี้มี พระนะครับมาให้ชมอีกหนึ่งองค์นะครับ เป็นพระสมเด็จนะครับ <coughs> พระสมเด็จหลังรูปเหมือนหลวงพ่อกลวยนะครับ หลวงพ่อกลวยชุตินทโลนะครับ ท่านเป็น พระนะครับเป็น อดีตเจ้าอาวาสนะครับ วัดโคสิตารามนะครับ จังหวัดชัยนาทนะครับ พระของ หลวงพ่อกลวยนะครับเป็น มีหลายรุ่นนะครับ แต่ว่ารุ่นที่ดังๆได้รับความนิยมก็จะเป็นแหวกม่านนะครับแหวกม่าน สมเด็จโพปกนะครับ แล้วก็เหรียญหลังหนุมานนี่ครับจะเป็นพระที่เขาหากันนะครับ เป็นพระชื่อดังนะครับ ท่านเป็นพระเกจิรุ่นเก่านะครับ รุ่นเก่าท่านเป็นศิษย์ของ หลวงพ่อเดิมนะครับหลวงพ่อเดิมครับ เป็นพระ อันนี้จะเป็น สมเด็จนะครับจัมโบ้นะครับองค์จะใหญ่ๆหน่อยครับประมาณ ตรงนี้ก็ประมาณ3เซนคูณ5เซนติเมตรนะครับ นี่ครับเนื้อ ดูชัดๆอีกครั้งหนึ่งครับ องค์พระจะชัดนะครับ ชัดมากครับ นะครับ นะครับ นะครับเป็นชั้นเป็นชั้นนะครับ องค์พระสมเด็จจะชัดเจนนะครับซุ้ม ชัดเจนครับ เป็นสมเด็จหลวง หลังนะครับรูปเหมือนหลวงพ่อกลวยนะครับ วัดโคสิตารามจังหวัดชัยนาทนะครับ นี่ครับหลังจะเป็นรูปเหมือนแบบนี้ครับ หนักองค์นี้จะหนักหน่อยนะครับ หลวงพ่อกลวยครับจะเป็น รูปเหมือนท่านนะครับนะรูปเป็นรูปถ่ายนะครับจะประมาณนี้ นะครับประวัติหลวงพ่อกลวยก็เกิดประมาณ2พฤศจิกายน2ประมาณ424นะครับ2448นะครับก็ท่าน ละสังขารก็ ประมาณ นะครับปี2522นะครับเป็นพระเกจิรุ่นเก่าสมัยนู้นแหละครับ